ตลาดหมีนี่มันมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเลยนะฮะ และนี่ก็คือเรื่องใหญ่ในโลกคริปโตที่เพื่อนๆควรจะรู้ไว้นะฮะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Three Arrows Capital ที่อาจจะทำให้แนวรับของ Bitcoin ที่ สองหมื่น ดอลลาร์เนี่ยรับไม่อยู่นั่นเองนะครับ
Here we go!
สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงปัญหาของ Three Arrows Capital ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ หลายๆคนคงจะงงใช่ไหมว่าผลกระทบมันจะเป็นวงกว้างขนาดไหน แล้วมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยววันนี้โบจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับและถ้าหากว่าอยากสนับสนุนโบเนี่ยเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆก็พอแล้วครับแต่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวโบจะขอเริ่มเกริ่นก่อนนะฮะว่า Three Arrows Capital คืออะไรสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้นะฮะ Three Arrows Capital เนี่ยเป็นสถาบันการลงทุนในโลกคริปโตที่เรียกได้ว่าติดอันดับแบบ top ห้า เลยนะฮะในแง่ของทรัพย์สินที่เขา manage หรือว่าบริหารอยู่ภายใต้ของเขานะครับซึ่งบริษัทเขาหลักๆ แล้วทำอะไรทำการลงทุนในคริปโตเช่น Bitcoin Ethereum หรือว่าเหรียญใหม่ๆ นั่นเองเป็นแบบรอบ Seed Funding Private Funding อะไรอย่างนี้ ลงทุนต้นสายเรียกอย่างนั้นดีกว่านะฮะพอถึงเวลาที่เหรียญเปิดตลาดเขาก็ได้กำไรแบบ สิบ เท่า ร้อย เท่า แต่ว่าการที่เขาจะเทขายเหรียญออกมาได้นั้น มันก็จำเป็นที่จะต้องมีช่วงที่แบบ vesting หรือว่าทำการล็อกเหรียญและทยอยปลดเรื่อยๆนั่นเองนะฮะทำให้สินทรัพย์ของเขาถึงแม้มันจะดูเยอะ แต่ก็มีความขาดสภาพคล่องอยู่นั่นเองนะฮะแต่บางส่วนเขาก็มีสภาพคล่องที่สูงเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะเขาลงทุนในโลกคริปโตมาตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> โอเค ก็หลักๆแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆเริ่มเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมฟังดูผิวเผินมันก็เป็นแค่บริษัทสถาบันการลงทุนตัวหนึ่งมันจะไปสร้างผลกระทบได้สักขนาดไหนเชียวกับการที่ตลาดถล่ม portfolio เขาก็ต้องลดลงเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ เจ้าตัว Three Arrows Capital เนี่ยได้ลงทุนในเหรียญ Altcoin Layer หนึ่ง หลาย ๆ ตัวที่เพื่อน ๆ น่าจะเคยได้ยินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ วี เอ เอ็กซ์ Near Aave Deribit Starkware Terra Luna Axie Infinity นี่เดี๋ยวโบจะเปิด list ให้ดูคือแบบมันเยอะมาก ๆ นะฮะ จริง ๆ น่าจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ แล้วการที่เขาลงทุนในพวกนี้มันมีความเสี่ยงยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะค่อย ๆ ฟังกันไปนะครับ เรามาฟังจากปัญหาของ Three Arrows Capital กันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันก่อนนะฮะ แล้วไอ้พวกที่เขาลงทุนไปเนี่ยมันจะมาเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้นะครับ เริ่มจากการที่ Three Arrows Capital เนี่ยเป็นสถาบันการลงทุนที่เรียกได้ว่าสุดโต่งพอสมควรนะฮะแบบ all in แบบโหด degen มากๆนะครับ อันนี้อ้างอิงจากใน Twitter ที่โบอ่านมา ซึ่งมูลมันเยอะขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ อันนี้โทษทีครับมันยุ่งๆไปหน่อย เมื่อกี้มันเป็นที่โบวาดเอาไว้ตอน Live YouTube นะครับโอเค ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจนะฮะด้วยการที่ Three Arrows Capital เนี่ยก็เป็นสถาบันการลงทุนที่ใหญ่และมีเครดิตที่ดี การที่เขาเนี่ยลงทุนในตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่ illiquid พอสมควร เพราะว่าตัวเหรียญเนี่ยบางครั้งมันก็ถูกล็อกอยู่นั่นเอง ซึ่งหลาย ๆ เหรียญซึ่งเหรียญหลาย ๆ ตัวที่เขาลงทุนไปตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบปีมาโวแล้วอะเช่น Bitcoin Ethereum หรือว่าจะเป็นเหรียญ Altcoin ตัวอื่น ๆ ที่แบบปลดล็อกมาแล้วเนี่ยการที่จะเทขายเขาอาจจะไม่อยากเทขายเข้าใจใช่ไหมครับเขาอาจจะแบบเอออยากจะเก็บเหรียญพวกนี้ไว้ระยะยาว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเอาเหรียญพวกนี้เนี่ยไปวางค้ำนั่นเองกับ lending platform lending platform เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่ Aave ที่อยู่ในโลกคริปโตหรือว่าเป็น D application Decentralized ที่อยู่ในโลก Ethereum แต่อาจจะเป็นพวก BlockFi ก็ได้ อาจจะเป็นพวก Celsius ก็ได้ที่เป็นสถาบันการลงทุนแบบ Centralized Finance นั่นเองนะครับ ก็คือแบบพวก CeFi ก็คือเขาสามารถที่จะกู้เงินได้ทั้ง CeFi แล้วก็ DeFi นั่นเอง เพราะว่าเขาเป็น entity ที่มีตัวตนอยู่ข้างนอกโลกคริปโตด้วยนั่นเองนะครับ และการที่เขากู้เงินออกมาอย่างเงี้ยก็คือเขาจำเป็นที่จะต้องเอาเหรียญ altcoin ของเขาหรือว่าเหรียญคริปโตของเขาเนี่ยไปวางค้ำในแพลตฟอร์มเหล่านี้นั่นเองใช่ไหมครับ ซึ่งการที่วางค้ำในแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องวาง debt ratio จำนวนหนึ่งแล้วก็กู้เงินออกมาได้จำนวนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างว่าเขาวางค้ำไว้สัก หนึ่งแสน บี ที ซี แล้วกัน อันนี้คือให้เห็นภาพเฉยๆนะฮะ แล้วเขาก็กู้เงินออกมาสัก สองแสนล้านดอลอย่างเงี้ย ซึ่งการที่เขากู้ออกมาอย่างนี้ แน่นอนว่าเขาก็อาจจะไปทำอย่างอื่นอีกนะฮะ เช่นอาจจะไปฟาร์ม DeFi อาจจะเอาไปทำการลง allocation ลงทุนในพวกเหรียญ layer หนึ่งตัวอื่นๆอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งฟังดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่บังเอิญบังเอิญเนี่ยสิ่งที่เราเห็นว่ามันเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้คืออะไรบ้างนะฮะ เริ่มจากการที่ Luna collapse เลยนะฮะ การที่ Luna ถล่ม ยู เอส ที ถล่มเนี่ยเงินจำนวนหนึ่งของ Three Arrows Capital ก็ถูกคาดการณ์ว่าน่าจะหายไปจากในส่วนนั้นด้วยนะครับ และเหรียญที่ทาง Three Arrows Capital นำมาวางค้ำตรงเนี้ยเพื่อกู้เป็น stable coin หรือเหรียญอะไรออกมาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบ Bitcoin หรือ Ethereum ซะทีเดียวนะฮะ แต่อาจจะเป็นแบบ Altcoin ตัวอื่นเช่นแบบ AVAX เอยหรือว่าเป็นเหรียญอื่นๆเอยนั่นเองนะครับ ซึ่งทำไมโบถึงยกตัวอย่างเป็นพวกเหรียญพวกนี้ก่อน เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆเฉยๆนะครับ ความจริงหรือไม่ความจริงโบไม่ทราบนะว่าเขาเอาเหรียญอะไรไปค้ำในแพลตฟอร์ม CeFi ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวโบอธิบายให้ฟังเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าทรัพย์สินที่เขานำไปค้ำเนี่ยมูลค่ามันถดถอยลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่เดี๋ยวโบวาดตรงนี้กลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นนะฮะ margin call นั่นเอง margin call คืออะไรสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็คงไม่ทราบนะ margin call ก็คือการที่ทางบริษัทที่ปล่อยให้กู้สินทรัพย์เนี่ยออกมาเตือนนะครับว่าเฮ้ยเงินที่คุณวางค้ำไว้เนี่ยมันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่มันจะไม่พอค้ำแล้วนะ คุณต้องหาทรัพย์สินมาเติมนะครับ ไม่งั้นเงินที่คุณวางค้ำเอาไว้ พวกผมจะเอาไปเทตลาด หรือว่าผมจะเอาไปขายเพื่อที่ผมจะ save ตัวเองเอาไว้นะครับ เช่นคุณกู้ออกไปสักประมาณสองแสนล้านอย่างนี้ ทรัพย์สินที่คุณวางไว้ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีมูลค่าสัก สองแสนห้าหมื่น ล้าน แต่พอวันหนึ่งเนี่ยมันตกลงมาถึงสองแสนล้าน หรือว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านแล้วเนี่ยผมต้องการให้คุณนำทรัพย์สินมาเติมนะ ถ้าเกิดคุณไม่นำมาเติมเนี่ยผมจะเอาทรัพย์สินที่คุณมีเนี่ยเททิ้งตลาดเลย แล้วถามว่าบริษัท lending นี่เขาได้กำไรตรงไหนจากตอนนี้ ถึงแม้ว่ามันมันจะเป็นหนี้เสียเนี่ยเขาก็รีบเทไปก่อนก่อนที่เขาจะขาดทุนนั่นเองนะครับเขาคงไม่โฮลเอาไว้ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นเหรียญคริปโตแล้วครับก็ dump ใส่ตลาดไง <laughs> จริงไหมเออนี่ก็คือผลกระทบที่เพื่อนๆเริ่มจะแบบเออนึกภาพออกแล้วถูกต้องไหมครับ ซึ่งสิ่งที่ Three Arrows Capital ทำนั้นมันมันไม่ได้จบอยู่แค่นี้ และมันก็ทำให้หลาย ๆ อย่างนั้นดูน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โบอยากจะบอกไว้ก่อนว่าโอเค Three Arrows Capital เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆทราบใช่ไหมว่าเขาเนี่ยมีการลงทุนใน Layer หนึ่งหรือ Altcoin ตัวอื่นๆ พวก Side Chain อะไรก็ตามเนี่ยซึ่งในการที่เขาลงทุนในเหรียญพวกนี้เนี่ยเขาก็ยังมี service อื่นอีกนะฮะ ก็คือระบบ Treasury Management นั่นเองนะฮะ ระบบ Treasury Management เนี่ยมันคืออะไร ระบบ Treasury Management ของฝั่ง Three Arrows Capital เนี่ยอ้างอิงจากใน Twitter ที่โบไปหาข้อมูลมานะฮะ ก็คือเขาเนี่ยจะมีการทำ offers ให้กับพวก Protocol หรือว่า D application ที่เขาลงทุนว่า เฮ้ย ไอ้คลังเงินของคุณพวก stable coin ที่อยู่ในคลังของคุณเนี่ย เดี๋ยว Three Arrows จะช่วย manage ให้จะช่วยดูแลกำกับให้แลกกับการที่จะได้ผลตอบแทนแบบ เอ พี อาร์ ปีละสักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย พอพวก D application บางตัวเนี่ยเขาเห็นว่า เฮ้ย แทนที่จะให้เงินมันอยู่ในคลังเฉยๆ หรือว่าเอามาใช้ยามฉุกเฉินอะไรเงี้ย เราเอาไปให้ Three Arrows manage ได้ปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆ ถ้าเราต้องการถอนเงินตอนไหน เราค่อยขอจาก Three Arrows ก็ไม่น่าจะมีปัญหาถูกต้องไหมครับ แต่บังเอิญพอตลาดถล่มเรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าทางบริษัทพวกนี้เขาไม่ได้ yield หรือว่าไม่ได้อะไรนะฮะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเมื่อมันมี margin call เกิดขึ้นเนี่ย เงินใน treasury ของโปรเจกต์อื่นที่ทาง Three Arrows Capital นำไป manage เนี่ยเขากลับเอาเงินส่วนนั้นไปจ่าย margin call ที่เขาถูกเรียกจากการที่เขาไปกู้ยืมเงินจากแพลตฟอร์มอื่นๆนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่พังนะฮะ สาเหตุว่าทำไมมันพังก็คือว่าพวกโปรเจกต์ D application ดีๆ หรือว่าบางตัวเนี่ยก็จะไม่มีเงินเหลือในคลังเลยทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดเขานะครับ ถามว่าข้อมูลตรงนี้มันมาจากไหนนะฮะ เริ่มจาก Twitter ตัวนี้เลยนะครับ คุณแดนนี่นะฮะ เป็น Head of Trading จาก eight Blocks Capital นะครับ เรียกได้ว่าทางคุณแดนนี่เนี่ยเขาก็ไปขอยืม Account ของ Three Arrows มาเพื่อทำการเทรดนั่นเองนะครับ โดยการที่เขาทำการเทรดเนี่ยสาเหตุที่เขาไปยืมของ Three Arrows Capital มาก็เนื่องจากว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะหลีกเลี่ยงพวก trading fees หรือ market fees อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้โบก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่เนื่องจากการที่เขาไปยืมของ Three Arrows มาเนี่ย โอเค เงินมันก็ต้องอยู่ใน Account ของ Three Arrows ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าเขาก็ตอบแทน Three Arrows โดยการที่แบบโอเคจ่ายเป็นค่า fee ซะกันค่ายืม Account อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเงินที่อยู่ใน Account ของ Three Arrows เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเงินของทางฝั่งคุณแดนนี่ถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่ว่า Three Arrows นั้นไม่มีสิทธิ์นะฮะที่จะไปเคลื่อนย้ายโยกย้ายเงินอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะถูกระบุอยู่ในสัญญานี้เนี่ยเพื่อนๆลองเข้ามาอ่านกันได้นะถ้าเกิดแบบสงสัยนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยทางคุณแดนนี่เนี่ยก็เข้าไปสังเกตได้ว่าเฮ้ยเงินในคลังของเขาเนี่ยมันหายไปล้านดอลซึ่งถามว่าหายไปล้านดอลมันเป็นปัญหาใหญ่ไหมมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่นะครับ แต่มันไม่ควรเกิดขึ้นไง <laughs> จริงไหม โดยก่อนที่คุณแดนนี่เนี่ยเขาจะมาสังเกตว่าเงินในคลังของเขาที่เขาเข้าไปส่องใน wallet อ่ะมันหายไปล้านดอลก็คือเขาทำการติดต่อหา Three Arrows นะครับว่าเฮ้ยไอเงินที่อยู่ใน wallet คุณนะผมขอถอนหน่อยนะ ช่วงนี้ตลาดมันลงผมขอถอนหน่อยขอถอนขอถอนขอถอนอะไรเงี้ยแต่บังเอิญนะฮะ Three Arrows ไม่ได้ทำการตอบกลับใด ๆ กลับมาเลยนะครับเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะฮะไปจนถึงวันที่ สิบสาม นะครับมาถึงวันที่ สิบห้า นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเขาโพสต์วันที่ สิบหก นะครับเขาก็ลองเข้าไปส่องใน Account ดูนะฮะแล้วก็เห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านดอลในบัญชีของเขาเนี่ยได้หายไปนั่นเองนะครับก็คือทำการส่อง ซึ่งทาง Three Arrows เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาตอบใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายๆคนกลัวเนี่ยก็คือพวกโปรเจกต์ DApp อะไรพวกนี้พวก DApp หรือว่าพวก Layer หนึ่ง พวก Sidechain ที่ทาง Three Arrows ได้เข้าไป manage Treasury อ่ะ Treasury ของเขาจะถูกนำไปจ่าย margin call ให้กับทาง Three Arrows นั่นเองนะครับแต่ว่าพวกโปรเจกต์ใดๆก็ตามที่ทำการอนุญาตให้ทาง Three Arrows Capital นำ Treasury ไป manage เนี่ยตัวนี้ น่าจะโดน FUD ยับเลยนะฮะ หรือว่าไม่ใช่แค่โดน FUD แต่ว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆที่จะไม่มีเงินในคลังเพื่อไปพัฒนาโปรเจกต์ต่อ หรือว่าไปจ่ายค่าจ้างทีมพัฒนาใด ๆ ก็ตามนะฮะ ก็มองว่าเป็นลูกโซ่ที่แบบพังกันแบบยับยับเรื่อยๆ ซึ่งการที่แบบคนออกมา speculate อย่างนี้ การที่คนออกมากลัวอย่างนี้เนี่ย ก็มีคนเนี่ยออกมาเปิด portfolio ของ Three Arrows Capital ให้หลายๆ คนเห็นนะฮะว่าเฮ้ยไอ้ Three Arrows Capital เนี่ยเขาลงทุนในเหรียญคริปโตตัวไหนบ้าง ซึ่งความเสี่ยงมันจะเป็นอะไร เดี๋ยวโบจะพูดให้ฟังนะครับ ความเสี่ยงที่เราต้องคำนึงจากเหรียญพวกนี้เนี่ยจะมี สอง อย่างนะฮะหนึ่งก็คือ Token Unlock สอง ก็คือ Treasury Management เราต้องมาสำรวจจริงๆนะฮะว่า Protocol ไหนให้ Three Arrows manage Treasury นะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุก protocol นะฮะ มันเป็นเพียงข้อเสนอที่ Three Arrows ยื่นให้กับ protocol นั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นฝั่ง Avalanche Manta เนี่ยก็มีการออกมาพูดแล้วนะฮะว่า เฮ้ย Three Arrows เนี่ยไม่ได้ manage ของเรานะครับ เขาไม่ได้มายุ่งกับ Treasury ของเรา เพราะฉะนั้นหายห่วงนะฮะ แต่นี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกัน เหมือนกับข้อมูลใน Twitter เราก็ต้องฟังหูไว้หูนะฮะ แต่อย่างน้อยเราก็ควรจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดโบจึงมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอเค เราก็ลองส่องได้นะฮะ ซึ่งบางตัวเนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธนะว่า Three Arrows ไม่ได้ manage ซึ่งตอนนี้ที่โบเห็นก็จะมีฝั่ง Avalanche ใช่ไหมมี Manta มี ดี วาย ดี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยก็ออกมาประกาศปฏิเสธหมดแล้วเนาะว่าทาง Three Arrows ไม่ได้มายุ่งกับ Treasury ของเขานะฮะ เพียงแต่ว่าโอเค สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือโทเก้นที่ทาง Three Arrows ได้ลงทุนไปนั่นเองนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดปลดมาเมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่ Three Arrows จะเทขายเหรียญนั่นเอง สาเหตุที่เขาต้องเทขายเหรียญก็คือเขาจำเป็นที่จะต้องนำเงินไปโปะใน margin call ตรงนี้นั่นเองนะฮะทำไม margin call มันจะลึกลงไปเรื่อยๆ อีกก็มาจากสาเหตุที่ว่าเงินที่เขาเอาไปวางค้ำตั้งแต่แรกเนี่ยมูลค่ามันลดลงเรื่อยๆนั่นเองเขาอาจจะไม่ได้เอา stable coin ไปวางค้ำแล้วกู้เหรียญอื่นออกมานั่นเพื่อนเข้าใจไหมเขาอาจจะทำการนำ altcoin เนี่ยไปวางค้ำแล้วก็กู้เหรียญอื่นๆออกมานั่นเอง ซึ่ง altcoin เนี่ยมูลค่าตอนนี้ในตลาดที่มันดิ่งเนี่ยมันก็ร่วงลงเรื่อยๆ ถูกต้องใช่ไหมครับด้วยการที่ altcoin มันร่วงลงเรื่อยๆเนี่ย margin call เนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนจาก margin call เป็น liquidate เลยนั่นเองนะฮะซึ่งการที่โดน liquidate อย่างนี้เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีแน่นอนนะฮะเพราะว่าการที่โดน liquidate ก็คือพวกบริษัท lending พวกนี้ก็เอาเหรียญมา dump ในตลาดนั่นเองนะครับส่วน Three Arrows เนี่ยถ้าเหรียญปลดออกมา แล้วเขาก็เอาเหรียญไป dump ในตลาดเนี่ยแล้วเขาก็เอาเงินกลับมาใส่ใน margin call ตรงนี้เพื่อแบบทำให้เงินที่เขาค้ำมันแบบสูงขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรมันก็อาจจะเป็น death spiral ได้นะฮะเพราะว่าเหรียญที่เขา dump มันก็เป็นเหรียญ layer หนึ่งหรือว่าเป็นเหรียญ altcoin ดึงให้ตลาดถล่มลงไปอีก ดึงให้มูลค่าเงินต้นที่เขาวางค้ำไว้ตอนแรกเนี่ยมันดิ่งลงไปอีกทำให้ margin call เนี่ยอาจจะถูก trigger ขึ้นมาอีกนั่นเองนะฮะแล้วเขาก็จะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าไอ้ฝั่งที่ค้ำเนี่ยจะมี stable coin เยอะนั่นเอง stable coin มาจากไหน stable coin ก็มาจากการที่เขาเนี่ยเอา treasury ของคนอื่น ไปค้ำเอาเหรียญ altcoin ที่เขาลงทุนไปตอนแรกแล้วได้รับการปลดล็อกมาเนี่ยไปเทนะฮะเพื่อนๆพอ จะเริ่มนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ แล้วการที่เราเห็น Venture Capital ตกอยู่ในที่นั่งลำบากขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเป็น วี ซี อื่นที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรทำยังไงล่ะครับ แน่นอนถ้าเราต้องการจะให้ตลาดมันถูกลงนะฮะ เราก็ทุบตลาดต่อไงครับ ทุบยับยับเลยนะฮะ มีโอกาสที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะเพื่อนๆ ก็คือว่าตลาดเนี่ยมันจะทุบลงไปเรื่อยๆ เพื่อให้ Three Arrows Capital เนี่ยไม่มีเงินค้ำพอ เพื่อให้แบบเขาโดน liquidate ไปนะฮะ แล้วตลาดก็จะพังยับเลย แล้วถามว่าการที่แบบรายใหญ่พวกนั้นเขามาแกล้ง Three Arrows หรือว่ามาทุบตลาดเขาได้อะไร สุดท้ายแล้วเมื่อทุกอย่างมันล้มเป็นโดมิโนเนี่ยเขาจะได้ของที่ถูกโคตรๆไงฮะ เพราะว่า Three Arrows เนี่ยยังไงก็ตามก็ต้องขายทรัพย์สินออกมาเพื่อที่จะมาแบบจ่ายค่า margin call เรื่อยๆ หรือว่าเพื่อที่จะมาวางเงินค้ำเรื่อยๆ จนจุด liquidate เนี่ยมันห่างไปไกลโพ้นเลยนะฮะ แล้วเขาจะเอา stable coin มาจากไหน ก็มาจากที่โบอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะเริ่มเข้าใจแล้วนะฮะว่า loop นี้มันจะเกิดขึ้นยังไง แล้วมันจะอันตรายขนาดไหนนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คริปโตตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะที่จะช้อนขนาดนั้นโบเข้าใจนะฮะว่าแนวรับตรงนี้มันโคตรของความใหญ่เลยนะฮะ แต่ว่าเงินที่ทาง Three Arrows Capital เนี่ย manage อยู่เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆเลยนะฮะเพื่อนๆ ถ้าอ้างอิงจากในนี้เนี่ย Three Arrows เนี่ยน่าจะ manage เงินสูงอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์นะฮะ เรียกได้ว่าหล่นยับเลยนะครับ เพราะว่าเหรียญบางตัวที่เขาลงทุนไปเนี่ย liquidity มันก็ไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นนะฮะ แค่ล้านดอลก็แบบเทเขายับได้ แค่ ห้า ล้านดอลก็เทเขายับได้ คิดดูว่ามันจะดึงตลาดคริปโตหล่นลงมาได้หนักขนาดไหน ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่โบชี้ให้เพื่อนๆฟังเนาะว่า เอ้ย เนี่ยเขาเอา treasury ของคนอื่นไปค้ำก็จริง the application นั้นไม่มี treasury แล้วปุ๊บ the application นั้นพังใช่ไหม the application นั้นพังเกิดอะไรขึ้นอีกครับ อ่ะ ดึงตลาดลง ก็ก็มีโอกาสที่จะดึงตลาดลง เงินที่เขาค้ำก็ร่วงลงไปอีกนะฮะ พอมีเหรียญที่ทาง Three Arrows Capital ลงทุนไปรอบ seed หรือรอบ private ปลดออกมาเนี่ยเขาก็ไปเทในตลาดอีก เทในตลาดเสร็จปุ๊บ เงินทรัพย์สินที่เขาใช้ค้ำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะร่วงลงไปอีก ถึงแม้ว่าฝั่งนี้จะเทเป็น stable coin ออกมา แล้วก็ไปวางเงินเพื่อขยายวงเงินกู้เนี่ย แต่ว่าเฮ้ยมันก็ดูเป็นแบบ death spiral ที่น่ากลัวได้นะฮะ หวังว่าที่โบพูดไปเนี่ยเพื่อนๆจะพอนึกภาพออก แล้วก็พอเข้าใจนะฮะว่าภาพใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆปัญหามันแบบใหญ่มากๆนะฮะ เพราะว่าการที่เขาล้มครั้งนี้เนี่ยหรือว่าการที่เขาบาดเจ็บครั้งนี้เขาจะไม่ได้บาดเจ็บคนเดียวนะฮะแต่เขาอาจจะดึงทั้งตลาดลงนะฮะ เริ่มจากพวก DApp ที่เขาเอา Treasury ไป manage เลย แล้วก็ฝั่ง lending platform ด้วยนะฮะที่ต้องแบกรับหนี้เสียของ Three Arrows เอาไว้นะ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมโอเค ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเนี่ยต้องเข้ามาดูเลยนะฮะ ซึ่งบางตัวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะล้มจะพังจะปังเหมือนกันนะ อันนี้ต้องแบบระมัดระวังมากๆเลยช่วงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเทรดอย่างระมัดระวังนะครับ ใครจะเล่นยาวเล่นสั้นอะไรก็ตีโจทย์ตลาดให้ออกนะฮะ ก็แค่อย่าพลาดเรื่องนี้ก็พอนะฮะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่ตอน bear ครั้งก่อนโบไม่ได้เห็นว่ามันจะเกิดขึ้นหรือว่าโบไม่ทราบนั่นเองนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนหรือโบอธิบายตรงไหนผิดเนี่ยขออภัยมากๆจริงๆนะฮะ เพราะว่าก็พยายามสรุปเนื้อหาให้ออกมาแบบเออ make sense แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไม่พลาดข่าวสารดีๆนั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ